สวัสดีค่ะ อาจจะพามาเบิงรถเกี่ยวเขานะคะเนาะ
แม่
คูโบต้านะคะ70พัทกับ 70G นะคะ
แม่
มาเบิงการทำงานของเขานะคะเนาะ สองคันเลยนะคะ โอ้ เขางามมาพี่น้อง นะคะ เขางามอยู่นะคะ แดดลมล้มตกแล้วนะคะ ยามเป็นกระแดดห่อนแห้งพี่น้องแล้วมาถ่าย ช่วง แรงๆนะคะเนาะ มาเบิ่งการทำงานของ รถเกี่ยวเขานะคะคูโบต้านะคะ พาน้องนาวาออกมาเบิ่งรถเกี่ยวนะคะ เก็บขางกันแท้เรียบนะคะว่าก็ได้เกี่ยวออกนะคะเนาะขางกันแท้ เก็บได้สบายเลยนะคะเนาะ งามๆเลยพี่น้อง โอ้ดีขั้นหนึ่งนะคะ เกี่ยวอยู่คนละห้อง สองขั้น เขาเพิ่นงามนะคะพ่อแม่เขาเจ้าของนะคะอันนี้มารับจ้างเกี่ยวเพิ่นเนาะค่ะเนาะ เขาเพิ่นงามงาม เบิ่งดีค่ะพี่น้องสองคัน
ถ่ายอีกแล้วเหรอ
เบิ่งไปนะพี่ค่ะพี่น้อง เขาเพิ่นงามคักเลย แต่ลมตกแล้วจ้าพี่น้องนะคะ พามาเบิ่งนะคะ รถเกี่ยวนะคะเนาะ สองคันนะคะ เบิ่งรถเกี่ยวกับมวลซ้ำ เบิ่งรถแมคโครล่ะพี่น้องโคตรมากดิเบิ่งกันอยู่หั่นล่ะเนาะค่ะเนาะ บ้านเฮาพื้นที่ แบบบ่ได้กว้างเนาะค่ะเนาะ ก็เลยต้องใส่รถน้อยนะคะ รถที่เรามองเห็นก็คือคูโบต้านะคะพี่น้องว่ารถใหญ่นี่
เปียกหมดแล้วเนี่ย
รถคันใหญ่ๆนี่ของเฮาจะเข้าบ่ได้นะคะ พื้นที่เฮาจะเข้าบ่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นคันแท่นะคะ ต้องปิดคันแท่พื้นบ่ว่าเสมอนะคะเราปิดคันแท่กัน เป็นหล่องเป็นหล่องอยู่เนาะจ้ะเนาะ เลยต้องใส่รถคันน้อยนะคะแถวบ้านก็ต้องใส่รถคูโบต้านะคะ เป็นส่วนใหญ่เลยนะคะ มีแต่คูโบต้านะคะ แต่ถ้าบ้านทางทงมันก็จะใส่รถเกี่ยวใหญ่นะคะ แล้วท่านนี่ก็เลยต้องใส่เป็นรถน้อยคูโบต้านะคะ อุ้ยน้องนาวา หมาลูกระวังหมากัด ไหนไหนน้องนาวาสวัสดีครับกันที่
สวัสดีครับ
พาน้องนาวามาดูรถเกี่ยว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับเพื่อน เอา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  พามาเบิ่งรถเกี่ยวนะคะพี่น้องมื้อนี้นะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงของฤดูการเก็บเกี่ยวนะคะก็จะพาพี่น้องไปเบิ่งรถเกี่ยวเรื่อยๆนะคะเนาะ จะพาพี่น้องไปเบิ่งนะคะ เกี่ยวข้าวนะคะ อันนี้ก็
เดี๋ยวน้องวาก็ดู
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ช่องนาวาแฟมิลี่ให้น้ำจ้า สวัสดีค่ะ
กดติดตามน้องวาด้วยนะครับ
ช่องอะไรครับ
น้องนาวาแฟมิลี่ครับ
โอเค บ๊ายบาย